สวัสดีครับเพื่อนๆคนไทยในอเมริกานะครับ ในเดือนมีนาคมนี้นะฮะเราจะไปเจอพวกคุณที่อเมริกานะครับ ที่ หกมีนาคมนี้ไปเจอกันก่อนที่
หกฮะ
แอล เอ นะครับติดตามรายละเอียดได้ตามข้างล่างหรือตัวหนังสือที่จะขึ้นนะฮะส่วนวันที่
L A
สิบ มีนาก็ไปเจอที่ เอ็น วาย ซี
นิวยอร์ก
New York City งานนี้ผมแล้วก็ทีมแดนเซอร์เพียบเลย แล้วก็กลุ่มดีเจจัดเต็มแน่นอนนะฮะอยากให้ไปเจอเจอกันนะฮะวันที่
เต็มเหนียวฮะ
หก มีนาที่ แอล เอ และวันที่ สิบ มีนาที่ New York City งานนี้เอาตายอ่ะงานนี้จัดเต็มอ่ะ
นิวยอร์ก We rock you man.
ไม่ dance ไม่มันไม่เลิก เอาเสื้อแจก
แจกทุกอย่างนะฮะทุกอย่างนะฮะ
<laughs> โอเคแล้วเจอกันนะครับพี่น้อง
หาเรื่องคุยอยู่เสมอ ต้องมีดอกไม้ทุกวัน